สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะ เปรมสุดาสันติวัฒนานะคะ จากรายการฝนฟ้าอากาศช่องเจ็ดสีนะคะ วันนี้ไม่ได้มาพยากรณ์อากาศค่ะ แต่วันนี้จะมาพยากรณ์เรื่องของสุขภาพให้กับทุกท่านได้ทราบกัน แน่นอนว่าเรื่องของสุขภาพตอนนี้เนี่ยสำคัญมากนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะทางโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นเขามีการจัดเสวนาจัดข้อมูลดีๆนะคะ มาบอกเล่าให้พวกเราได้รับทราบกัน จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเนื้องอกในมดลูก ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าผู้หญิงหนึ่งในสี่ทีเดียวนะคะ ที่พบว่าจะประสบปัญหากับโรคเหล่านี้ เราจะมาคุยกันว่าเราจะมีวิธีการป้องกันได้ยังไง มีวิธีการรักษายังไงได้บ้างนะคะ ตอนนี้มีเทคโนโลยีหลายต่อหลายอย่างค่ะ ที่จะช่วยให้การรักษานั้นเป็นไปด้วยความสะดวกนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บตัว แล้วก็พักฟื้นน้อยด้วย ตรงนี้เดี๋ยวเรามาไขข้อข้องใจกันนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์หมอ
เคยเห็นแต่ในจอ
เห็นแต่ในจอใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่เห็นตัวจริงสักทีนะครับ ตื่นเต้น
โอ้หนูสิคะต้องตื่นเต้นอาจารย์
<laughs>
อาจารย์บอกว่าตื่นเต้นเนาะ โอ้อาจารย์คะ
ครับ
วันนี้เรามาเนี่ย เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของเนื้องอกในผู้หญิง ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ เนื้องอกเนี่ยสำหรับอวัยวะของผู้หญิงเช่นมดลูกหรือรังไข่เนี่ยนะครับ ก็จริงๆเป็นเป็นโรคที่มีมานานละ
อืม
เพียงแต่ว่าเราจะเห็นว่าหลังๆเนี่ยเพิ่งมาตื่นตัวกัน เพราะว่าเรามีอุปกรณ์ที่สามารถตรวจพบได้เร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ
จริงๆสมัยก่อนเนี่ย เอ่อเราอาจจะนึกว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้คนปัจจุบันเนี่ยเป็นเนื้องอกกันเยอะแล้วก็ตัดมดลูกกันเยอะจังเลยอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถามไปดูประมาณสักสิบคนเนี่ยจะประมาณ สองสาม คนตัดมดลูกไปแล้ว
โอ้โห
นะครับ จริงๆแล้วโรคนี้มีมาอยู่ตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่าสมัยก่อนเราไม่ได้ตรวจ
ค่ะ อืม
นะครับ อย่างอย่างสมมติพวกหมอเวลาเราเรียนตอนเราเป็นนักเรียนแพทย์เนี่ยนะครับเราก็มีผ่าศพอาจารย์ใหญ่ใช่ไหมคราวนี้ตอนที่เราจะเรียนผ่าศพอาจารย์ใหญ่เราก็จะศึกษาประวัติท่านนะฮะว่าท่านเสียชีวิตด้วยอะไรบางทีท่านก็ดูประวัติเป็นเบาหวานเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอผ่าลงไปถึงตรงมดลูกเนี่ยเจอเนื้องอกแทบทุกคนน่ะมี
อ๋อเหรอคะ
ครับมีอยู่ไม่มากก็น้อยแทบทุกคน
อืมแล้วที่อาจารย์ผ่าแล้วผ่าศพอาจารย์ใหญ่แล้วเจอเนี่ยเจอเนื้องอก เป็นสาเหตุที่ทำให้อาจารย์ใหญ่เสียชีวิตหรือเปล่า
บางท่านก็เป็นนะแต่ว่าหลายๆท่านอย่างที่ผมเล่าหลายๆท่านก็
อืม
เสียชีวิตด้วยสาเหตุอื่นชราภาพเป็นเบาหวานเป็นอะไรคือพูดง่ายๆบางท่านยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองมีเนื้องอกนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยนั่งคุยกันอยู่วันนี้อาจจะมีอยู่ก็ได้เพียงแต่ว่าเราไม่ตื่นตัว
ค่ะ อ๋อ งั้นก็ อืมอาจารย์พูดแบบนี้ตกใจนะคะ
ครับ
พูดแบบนี้ตกใจแต่ก็นั่นก็หมายความว่าบางคนอาจจะเป็นเนื้องอกโดยที่ไม่รู้ตัว
ใช่ครับ
ไม่พอนะคะเนื้องอกเนี่ยบางทีบางอย่างอาจจะไม่มีอันตรายก็ได้
ใช่ครับ
เป็นไปได้ไหมคะ
ครับคือฟังแล้วยังไม่ต้องตกใจก็อย่างยกตัวอย่างอย่างที่ยกตัวอย่างไปแล้วก็คือถึงมีอยู่ก็อยู่ร่วมกับเนื้องอกไปได้ถ้าเนื้องอกนั้นไม่เป็นอันตรายเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ไงฮะว่าเราตามดูได้ว่า
อืม ค่ะ
ยังเป็นเนื้องอกที่ปลอดภัยอยู่แล้วเรารู้ว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนเป็นเนื้อไม่ดีเราจะได้จัดการรักษาซะ
อื มขอย้อนกลับไปถามคำถามง่ายๆเลยค่ะอาจารย์หมอว่า
ครับ
เนื้องอกเนี่ยจริงๆคืออะไรคะ
ครับ เนื้องอกชื่อก็เหมือนกับต้องชมคนตั้งนะครับตั้งคำแปลว่าเนื้องอกไว้เนี่ยมันก็คือ เนื้อปกติของเรานี่แหละแต่ว่าด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบนะครับอาจจะมีปัจจัยอื่นมากระตุ้นเช่น
ค่ะ
สารที่ก่อมะเร็งสารที่ก่อเนื้องอกหรือบางอย่างก็เป็นพันธุกรรมเนี่ยกระตุ้นให้เนื้อบางบริเวณเนี่ยมันมีการแบ่งตัวเร็วกว่าปกติ
อืม ค่ะ อืม
พอมันแบ่งตัวเร็วกว่าปกติมันก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับคราวนี้ตัวเนื้องอกพอมันใหญ่ขึ้นเนี่ยหลายๆ ครั้งตัวเนื้องอกเองไม่ได้ทำอันตรายเราแต่ว่าการที่ตัวเนื้องอกเนี่ยมีขนาดใหญ่ก็จะไปกดเบียดอวัยวะข้างๆก็จะทำให้เกิดการเสียการทำงานของร่างกายแล้วก็เป็นโรคขึ้นมา
ค่ะ อืม อืมก็อาจจะเกิดขึ้นทั้งจากปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถทราบได้ปัจจัยที่อาจจะเป็นสารก่อมะเร็งต่างๆแล้วก็ปัจจัยภายในคือเรื่องของพันธุกรรม
ใช่ครับ ครับปัจจุบันเราจึงยังทำนายไม่ได้ครับอย่างสมมติถ้าถามว่าเนื้องอกเกิดจากอะไรคำตอบจริงๆก็คือเรายังไม่รู้ว่าทำไมถึงเกิดกับบางคนเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าจะเกิดกับใครเนี่ยทุกคนก็ต้องตรวจตรวจมันตรวจสุขภาพ
อืม อืม แล้วสามารถตรวจได้บ่อยแค่ไหนคะ
ครับโดยปกติที่เราแนะนำคุณผู้หญิงให้มาตรวจภายในเนี่ยนะครับก็เพราะว่าอวัยวะของผู้หญิงอ่ะคือมดลูกรังไข่เนี่ย
ค่ะ
เป็นอวัยวะที่ซ่อน คือเขาจะซ่อนอยู่ใต้เหมือนใต้เข็มขัดเนี่ยบอกอย่าอย่าชกใต้เข็มขัดนี่ก็คืออยู่ข้างใต้นี้นะครับ
อืม ค่ะ
ทุกคนถ้ามีมดลูกมีรังไข่ปกติจะไม่สามารถคลำเจอมดลูกกับรังไข่ของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะตรวจได้ก็คือคุณหมอเวลาตรวจภายในอย่างเงี้ยนะครับเราถึงแนะนำว่าเพื่อดูสุขภาพเนี่ยให้มาตรวจภายในอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งในผู้หญิงที่อายุเกินกว่า
อืม ค่ะ ปีละหนึ่งครั้ง
ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป
เกินกว่า ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปโอ้ยังไม่ถึงเลยค่ะคุณหมอ
นั่นน่ะสิครับอีกประมาณ เจ็ดแปด ปีใช่ไหมครับ
<laughs> หลายปีอยู่ค่ะ
โอเคครับ
อ๋อก็ต้องคือมันอยู่มันเป็นพื้นที่ที่อยู่ด้านในไม่เหมือนกับอ่ะบางทีเป็นมะเร็งเต้านมสามารถตรวจได้ตัวเองในเบื้องต้นได้แต่อันนี้ไม่ใช่
ใช่แล้ว ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะเลยวัยเบญจเพสแล้วแนะนำให้มาตรวจอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง
ใช่แล้วครับ
อืม
เพราะว่าในในขณะที่ตรวจอย่างที่เราเรียกว่าตรวจมะเร็งปากมดลูกเนี่ยซึ่งซึ่งเดี๋ยวในเดือนต่อๆไปแล้วคงมีกิจกรรมเรื่องมะเร็งปากมดลูกเนี่ยให้ให้ให้ได้ศึกษากันนะครับเป็นความรู้เพราะว่าเป็นโรคที่ผู้หญิงเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งของคนไทย
ค่ะ อืม
อย่างปัจจุบันเนี่ยมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมีผู้หญิงไทยเสียชีวิตวันละสิบสี่คน
วันละเหรอคะ
สิบสี่ครับวันละสิบสี่คนเพียงแต่ยังไม่ใช่ญาติพวกเราไงเราเลยไม่รู้สึกแต่ว่าก็หลายๆคนก็เป็นคนไข้หมอตรวจกันอยู่ทุกวันอ้าวหายไปซะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
วันละสิบสี่คน แต่ว่าในเรื่องของโรคต่างๆเหล่านี้ถ้าสมมติว่าเราตรวจก่อน
ครับ
เราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการรักษาแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะแก้ไขได้ทันท่วงทีไหมคะ
ใช่แล้วครับโรคพวกนี้เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งถ้าโยงมาถึงเรื่องที่เราตรวจภายในประจำปีเนี่ยทุกครั้งที่ตรวจเนี่ยคุณหมอก็จะใช้โอกาสนั้นนะคือคลำดู
ค่ะ
ว่ามดลูกเนี่ยมีขนาดใหญ่มีเนื้องอกมีตะปุ่มตะป่ำอะไรบ้างหรือเปล่าก็จะเป็นที่มาที่ทำให้เราสามารถรู้ตัวเองได้ว่าเป็นเนื้องอกตั้งแต่ต้น
อืม แสดงว่าคนปกติถ้าสมมติว่าเราใช้ชีวิตประจำวันอย่างนี้ค่ะคุณหมอที่คุณหมอบอกว่าบางคนนั่งๆอยู่อาจจะเป็นก็ได้
ครับ
เราสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยแต่ว่าเราอาจจะมีเนื้องอกเกิดขึ้นก็ได้
ใช่ครับ ครับอันนั้นนั่นคือเราอาจจะพูดง่ายๆเนื้องอกขนาดเล็กๆเนี่ยบางทีไม่มีอาการ
ค่ะ
นะครับเราก็จะใช้ชีวิตของเราไปถ้าเราไม่ตรวจ กว่าจะมาเจอรอจนมีอาการเนี่ย
อืม
มันอาจจะเป็นเนื้อที่ใหญ่แล้ว หรือว่าอาจจะเป็นเนื้อร้ายไปแล้วก็ได้
นี่แหละ นี่แหละค่ะสำคัญเลย ถ้าสมมติว่าเป็นเนื้อร้ายขึ้นมาเนี่ย ก็หมายถึงเป็นมะเร็ง
ใช่แล้วครับครับคือเนื้องอกเนี่ยมันแบ่งเป็นเนื้องอกธรรมดากับเนื้องอกที่ไม่ดีเป็นเนื้อร้ายใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
เนื้องอกธรรมดาหลายๆอย่างอาจจะกลายเป็นเนื้อร้ายได้ เพราะฉะนั้นหากเราทิ้งไว้นานๆเนี่ยนะครับพอเนื้องอกเนี่ยมีการแบ่งเซลล์อย่างไม่หยุดยั้ง มันก็จะกลายเป็นอย่างที่เราเรียกว่ามะเร็งก็คือโตอย่างไม่มีขีดจำกัด แล้วก็ทำให้เราเสียชีวิต
อืม อืม แต่ไม่ได้หมายความว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เจอเนื้องอกนั้นจะกลายเป็นเนื้อร้าย
ใช่ครับ
อืม เพราะฉะนั้นเรื่องของการมาตรวจนะคะ
ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
ประจำปีอันนี้สำคัญที่สุดอย่างน้อยมันตอนนี้เป็นถือว่าเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วไหมคะ
ใช่ครับ
ในการป้องกันตรงนี้
ครับ ครับปัจจุบันเนี่ยนอกจากตรวจภายในแล้วเนี่ยนะครับ หลายๆ ครั้งถ้าคุณหมอคลำดูแล้ว พบว่าเนื้องอกเอ่อคือตัวมดลูกเนี่ยมีรูปร่างผิดปกติเช่นใหญ่
ค่ะ
อาจจะมีการตรวจเพิ่มเติมด้วยอัลตราซาวด์เดี๋ยวนี้อัลตราซาวด์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากในการช่วยให้เราสามารถตรวจพบเนื้องอกตั้งแต่ก้อนเล็กๆนะครับ
อืม ค่ะ อืม คุณหมอคะ เนื้องอกเนี่ยบางคนบอกว่าฟังดูเนี่ยก็เหมือนกับตอนนี้นะถ้าเกิดว่าโยงให้เข้ากับธนาคารธนาคารฝากงงฝากเงินเขามีดอกเบี้ยงอกเงยออกมา เนื้องอกเนี่ยเหมือนกับว่ามันก็เป็นงอกเงยออกมาถึงแม้ว่าเราจะไม่ต้องการนี่แหละ
อ๋อ ใช่ฮะ
ธนาคารเนี่ยเขามีดอกเบี้ยหลายประเภทหลายแบบนะคะ เนื้องอกล่ะคะ มีหลากหลายรูปแบบด้วยกันไหม
ครับมีหลายรูปแบบมีทั้งเนื้องอกประจำเนื้องอกออมทรัพย์นะครับ มีหมดนะครับก็ถึงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมีรูปมาให้ดูดีกว่านะครับเพื่อความเข้าใจ
<laughs> ค่ะ
เชื่อว่าอาจจะเห็นกันนะครับก็คืออันนี้ที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยเป็นเป็นมดลูกของเรานะครับ
อืม
ด้านข้างก็จะเป็นปีกมดลูกมีรังไข่อยู่ข้างๆทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันจะซ่อนอยู่ ภายใต้เข็มขัดเราคือซ่อนอยู่ในพื้นที่ประมาณเท่าๆกับกางเกงในเราเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเราคลำจากข้างบนก็ไม่เจอ
อืม
ตรวจคลำจากทางช่องคลอดขึ้นมาก็ไม่ถึงนะครับต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการช่วยดูคราวนี้เวลาเราพูดถึงเนื้องอกเนี่ยถ้าเราพูดกว้างๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า tumor เนี่ยนะครับมันอาจจะหมายความรวมถึง tumor ที่เป็นเนื้อแข็งๆหรือเป็น mass เลยนะครับหรือเป็นน้ำ ในเขาก็เรียกรวมๆว่าเป็น tumor อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือเพราะฉะนั้นถ้าเราจะแบ่งกลุ่มของเนื้องอกกว้างๆเนี่ยเราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นก้อนเนื้อแข็งๆอันที่หนึ่งกับอันที่สองเป็นถุงน้ำนะครับผมจะแยกไปแต่ละประเภท
อืม ค่ะ
อันที่หนึ่งคือส่วนที่เป็นเนื้องอกแข็งๆเนี่ยนะครับเราจะแบ่งออกได้เป็นสี่อย่างนะครับเนื้องอกที่เราพบเนี่ยก็คือเนื้องอกแบบที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเนื้องอกที่ เห็นอันใหญ่ๆเงี้ยคือเขาจะอยู่ที่โอ้ยขอบพระคุณมากครับ เป็นเนื้องอกที่เขาจะอยู่ที่ผิวนอกนะครับเขาจะอยู่ที่บริเวณผิวนอกซึ่ง เนื้องอกแบบนี้ มันจะนูนออกมาให้เรารู้สึกได้นะครับเพราะฉะนั้นเนื้องอกแบบนี้เนี่ยจะเป็นเนื้องอกที่เรามักจะตรวจพบได้เร็วที่สุดนะครับก็คือเวลาตรวจภายในเนี่ยหมอสามารถคลำดูแล้วก็พบได้ว่าอ่ะมันมีอะไรตะปุ่มตะป่ำเราก็อาจจะอัลตราซาวด์ตามดูได้ว่าตรงนี้เป็นเนื้องอกผิดปกติยังไงนะครับแล้วก็เนื้องอกพวกนี้เนี่ยเมื่อเขางอกออกมาข้างนอกก็มักจะมีอาการทำให้เรารู้ตัวได้เร็วนะครับก็คืออาการก็คือสมมติมดลูกเนี่ยเขาจะอยู่ติดกับกระเพาะปัสสาวะครับถ้าเนื้องอกนี่งอกมาด้านหน้าก็จะมากดเบียดกระเพาะปัสสาวะ คนไข้ก็จะมีอาการก็คือเหมือนกับปัสสาวะบ่อย นะครับเอ๊ะทำไมปัสสาวะแป๊บเดียวปวดอีกแล้วเพราะว่าเหมือนกับเขาปัสสาวะเราเนี่ยมันถูกกดอยู่ตลอดเวลาพอถูกกดตลอดเวลาแป๊บหนึ่งมันก็เหมือนน้ำเต็มแล้วก็จะไปปัสสาวะอยู่ตลอดใช่ครับ
ค่ะ พื้นที่น้อย อืม
หรือว่าบางคนถ้าใหญ่มากๆคลำเจอก็มีนอนอยู่เล่นๆว่างๆอุ้ยคลำเจอก้อนอะไรอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้คนไข้รู้สึกหรือบางครั้งถ้าก้อนแบบนี้ที่งอกปูดออกมาเนี่ยเป็นงอกด้านหลังนะครับก็จะไปกดเบียดลำไส้คนไข้กลุ่มนี้ก็จะมีอาการคือถ่ายลำบากนะครับ
ค่ะ อืม
ถ่ายอุจจาระเป็นก้อนแข็งแล้วก็ท้องผูกเป็นประจำนะครับบางคนพยายามทานผักทานน้ำทานอะไรก็ตามนึกว่าตัวเองทานผักน้อยเอาเข้าจริงๆไม่ใช่มีเนื้องอกก็มีนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ถ้าใหญ่มากๆไปกดอวัยวะข้างๆมากก็จะมีการปวดตามมาเพราะฉะนั้นพวกนี้จะมาด้วยลักษณะของการคลำพบก้อนมีอาการทางปัสสาวะหรือทางอุจจาระแล้วก็อาจจะมีอาการปวดตามมานะครับนี่เป็นเนื้องอกแบบที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
แบบที่สองเนี่ยจะเป็นเนื้องอกที่อยู่ตรงกลางเลยฮะ คิดง่ายๆเหมือนเหมือนผนังของมดลูกเราเป็นกำแพงอะนะฮะไอ้เจ้าเนี่ยจะอยู่ตรงกลางเลย นะครับไม่งอกออกมาข้างนอกไม่งอกออกมาข้างในเพราะฉะนั้นเนื้องอกกลุ่มนี้เป็นเนื้องอกที่รักษายากที่สุดคือไม่มีอาการ
อืม
นะครับเขาจะแทรกตัวอยู่ในชั้นเหมือนกับเหมือนกับซ่อนอยู่ในกำแพงเลยครับพอซ่อนในกำแพงก็ไม่ปูดออกมาข้างนอกไม่ปูดมาข้างในจึงไม่มีอาการอะไรนะครับมักจะตรวจเจอด้วยความบังเอิญนะครับ
อืม ค่ะ
เนื้องอกแบบที่สามเนี่ยเป็นเนื้องอกแบบที่ไม่ได้ปูดมาข้างนอกนะฮะแต่เป็นติ่งยื่นเข้าไปข้างในนะครับ
อืม
เนื้องอกพวกนี้เนี่ยจะไปเบียดบังโพรงมดลูกนะครับคือมดลูกเราเนี่ยมีช่องว่างตรงกลางคือโพรงมดลูกเป็นที่ที่เป็นประจำเดือนไหลออกมาแล้วก็เป็นที่ที่ลูกฝังตัว
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นคนไข้ที่มีเนื้องอกแบบที่งอกมาข้างในเนี่ยนะครับมักจะมีอาการก็คือประจำเดือนผิดปกติ คือนอกจากรอบประจำเดือนแล้วเนี่ยบางทีจะมีเลือดออกจากไอ้เนื้องอกเนี่ยฮะออกตามมาบางคนแบบประจำเดือนหมดไปละอีกไม่กี่วันก็มีกระปิดกระปอยออกมาบางทีก็เป็นจากเนื้องอกพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นอาการแรกที่จะเป็นอย่างนี้อาการที่สองเวลามันมีเลือดออกเรื่อยๆมีการระคายเคืองจากเนื้องอกเนี่ยบางทีก็จะมีตกขาวผิดปกติหรือว่ามีการอักเสบเป็นหนองเป็นอะไรตามมาได้
อ๋อ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็เนื้องอกแบบนี้เนี่ยเมื่อเขามาอยู่ในโพรงมดลูกนะครับเขาจะขัดขวางการฝังตัวของลูกดังนั้นเนื้องอกพวกนี้ก็จะเป็นสาเหตุอันหนึ่งของการมีบุตรยากด้วยนะครับคนไข้ที่มีบุตรยากหลายๆคนพอมาตรวจหาสาเหตุส่องกล้องเข้าไปดูก็จะพบว่าอ้าวมีเนื้องอกอยู่อาจจะต้องรักษาซะก่อนนะครับก็นี่คือเนื้องอกแบบที่สาม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับยังมีเนื้องอกอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเนื้องอกที่ไม่เป็นก้อนอย่างนี้ครับแต่เป็นเนื้องอกที่เหมือนกับเขาแทรกเข้าไปในตัว กล้ามเนื้อมดลูกทั้งใบเลยนะครับเนื้องอกพวกนี้เนี่ยภาษาหนึ่งที่เราเรียกก็คือเราเรียกว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะครับ